ค่ะ B2 ขอนแก่นนะคะ รีวิวห้องพัก ห้องน้ำก่อนเลย เข้ามาจากประตูก็จะมี นี่นะคะ อันนี้ฟรีหมดนะคะ ถามมาแล้ว โอเค ก็จะเป็นห้องน้ำอยู่ตรงนี้
อันนี้
อ่า นี่ห้องอาบน้ำ โอเค
อันนี้ทำเรา
ถอดรองเท้าเลยค่ะจ้าจ๋าถอดเลยค่ะ อันนี้เราจองเป็นห้องเอ่อผู้ใหญ่สามท่านนะคะ ที่นี่ อันนี้จะเป็นเตียงใหญ่แล้วก็เป็นเตียงเล็ก จะมีทีวีอันนี้นะคะ โอเค
อันนี้อันนี้เอาไว้ทำอะไร
เอาไว้อาบน้ำสิลูก ตรงนี้ก็จะดูวิวได้ตาจ้าไปเปิดหน้าต่างออกสิ ตรงนี้นะคะที่พิเศษ <laughs> ก็จะมีวิวติดกับถนนนะคะ ถนนหน้าโรงพยาบาลขอนแก่น โอเค ชอบไหมคะเจ๊จ๋าชอบไหมลูก ชอบค่ะ วันนี้เราจะพักที่ขอนแก่นหนึ่งคืนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปทำบุญทอดกฐินกัน โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ยืดตึง